สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับสรุปตลาดนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม 2567 เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวผมจะ เริ่มที่ตัวเลขเศรษฐกิจก่อนนะครับว่า มีอะไรบ้างนะที่ได้ตลาดในสัปดาห์นี้เนาะสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ปิดตลาดมาที่ผมดูมานะก็คือช่วงแรกเนี่ย ราคาพันธบัตรเนี่ยที่มันได้ตลาดตอนนี้นะครับตอนนี้ทุก product เนี่ยได้ตามพันธบัตรแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเหตุดูผลกันนะว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะ อย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ มีประเด็นสำคัญคือประเทศญี่ปุ่นเนาะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยได้ มีประเด็นเรื่องการปรับ ขึ้นเงินเดือนนะก็ส่งผลกับพวก GDP ด้วยนะครับก็ตัวเลขเศรษฐกิจของญี่ปุ่นดีขึ้นแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ก็มีกระแสเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ต้องรอดูว่าประธาน BOJ เขาจะตัดสินใจอย่างไรในสัปดาห์หน้าเนาะ ทีนี้เรามาดูตัวเลขสำคัญในสัปดาห์ที่แล้วในวันอังคารที่ผ่านมานะครับตัวเลข CPI ของสหรัฐอเมริกาออกมานะครับ ที่เราประเมินกันไว้เนาะถ้ามากกว่าคาดนิดนึงก็จะเป็นผลบวกกับสหรัฐอเมริกาคือดอลลาร์เนาะผมเลื่อนให้ดูนะครับตัวเลขมันเป็น positive นะครับวันนี้ประกาศขึ้นมาฉีกกระชากเลยนะครับ แล้วก็ตัวเลขแค่นี้น่าจะเป็นตัวเลขที่ unemployment claim ตัวเลขมันดีเนาะ ก็ถือว่าเป็นsentiment เชิงบวกนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ unemployment claim นะครับตัวเลขยังคงออกมาดีกับตลาดนะ ผมฟังนักวิเคราะห์ในตลาดท่านอื่นๆมานะเขามองว่าปีนี้นะครับตัวเลขมันน่าจะทำมาดีแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันว่าเศรษฐกิจทั่วโลกมันยังไม่ฟื้นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกามันยังคงออกมาดีอยู่นะก็เหมือนกับปีนี้ต้องทำตัวเลขเพราะว่าปลายปีมันจะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่ของสหรัฐอเมริกาเราก็จะเห็นว่าประเด็นข่าวเนี่ยก็จะมีไบเดนนะครับกับทรัมป์เนาะ ก็บางกระแสก็มองว่าถ้าทรัมป์ขึ้นสงครามมันอาจจะสงบลงนะ อันนี้ก็มีเรื่องนะครับ ทีนี้เรื่องต่อไปที่น่าสนใจนะอย่างแรกที่เราผม mark ไว้ก่อนผมเลือกมาจากเรื่องที่ sentiment ตลาดนะเวลานี้นะครับ ทีนี้ ผมจะชี้นี่ให้ดูนะครับสิ่งที่น่าสนใจ สัปดาห์ก่อนนะครับเรา mark up ไว้ว่าราคาพันธบัตรมันจะเคลื่อนที่ประมาณนี้นะครับก็ ไม่ผ่านแนวต้านที่เราประเมินกันไว้เนาะ จะเห็นว่าเปิดภาพเต็มให้ดูนะราคาพันธบัตรขึ้นที่มาเต็มโซนของกราฟ trend line นะครับเรามองว่า กรอบนะครับแนวต้านสำคัญตรงนี้นะครับราคาพันธบัตรมันไม่ผ่านแล้วเราก็เลยขีดเส้น วางแผน mark up ไว้นะครับแต่ว่ามันวิ่งลงมาเลยนะมันไม่ทำ double top อะไรสักอย่างนะเพราะว่า ช่วงสัปดาห์ที่ก่อนเนี่ยวันจันทร์เนี่ย ตัวเลขมันไม่ค่อยมีมองว่ามันอาจจะ sideway ช่วงต้นสัปดาห์แต่ว่านี่เขาไหลมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะครับ ทีนี้ตลาดหุ้นนะครับตลาดหุ้นตอนแรกเราก็มองกันไว้นะว่า น่าจะไม่ผ่านแนวต้านนะครับ ก็มีแนวต้านถ้าผ่านผมว่ามันจะ all time high มากเลยนะครับน่ากลัวด้วยนะครับ ตอนนี้ในตลาดเนี่ยทั่วโลกก็เริ่ม มองเรื่องความเสี่ยง จะเห็นว่า มีข่าวเรื่องอสังหาของเยอรมันเรื่องความเสี่ยงเนาะก็บริษัทอสังหาใหญ่ของเยอรมันก็มีการขาดทุนนะครับ ก็ภาคยุโรปก็กดดันนะครับ จะเห็นว่าข่าวอสังหามีทั่วโลกในยุโรปนะครับ ก็คือเยอรมันที่เป็นแกนของยูโรโซน ในอังกฤษก็มีปัญหานะครับ ก็มีอังกฤษจริงๆอังกฤษมีปัญหาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับในเรื่องประท้วงมีเรื่องต่างๆแต่ว่าเราจะไม่เห็นใน feed แล้วก็มีประเด็นเรื่อง สงครามนะครับ เยเมน นะครับ กลุ่มฮูตีนั่นเองนะครับโอเค ทีนี้เรื่องต่อไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีนี้เราจะเห็นว่าช่วงสัปดาห์แล้ว unemployment claim ดีอยู่นะครับ ผมตั้ง สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมให้ point ไปที่ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา ซึ่ง มันออกมาเป็น sentiment เชิงบวกอยู่นะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อยังคงเพิ่มอยู่ไม่ยอมลงนะครับ พาเวลเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยก็ต่อเมื่อตัวเลขเงินเฟ้อนะครับอยู่ใกล้ 2% นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีแนวโน้มจะลงเลยนะครับ เหมือนจะลงมาที 3.0 ทีนึงแล้วก็ปรับขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้อยู่ 3.1 ตอนนี้ก็ ละครั้งที่แล้วนู่นเลยครับ 3.1 ครั้งล่าสุด 3.2 ตัวเลขยังไม่ยอมลงและมีการเพิ่มขึ้น ถ้าตัวเลขมันเพิ่มขึ้นอีกนะครับ อาจจะส่งผลนะครับให้อเมริกาไม่สามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ ทีนี้ตัวเลขเงินเฟ้อส่งผลกับอะไรนะครับ ส่งผลกับตัวน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันยังคงปรับเพิ่มขึ้นอยู่นะครับ แนวโน้มราคาน้ำมันจริงๆแนวโน้มถ้าอยากให้ตัวเลขเงินเฟ้อลงง่ายๆครับให้น้ำมันมันปรับลงเห็นไหมน้ำมันยังปรับขึ้นอยู่เลยนะครับ เป็นเทรนด์อยู่เลยเห็นไหมครับ เป็นแนวโน้มอย่างนี้ ทีนี้ราคาน้ำมันมันขึ้น อันนี้ผมเปิดกราฟ week นะครับผมเปิดกราฟ day กับปกติผมจะใช้กราฟ day ในการดูแนวรับแนวต้านสำคัญ ซึ่ง เนี่ยครับ ราคากราฟเส้น moving average หรือการแกว่งตัวอะไรต่างๆ ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ ตอนนี้ราคาน้ำมันปรับขึ้นมา test โซน 81 แล้วอาจจะปรับขึ้นมา test ที่ 82 ได้ ถ้าผ่านตรงนี้ได้ขึ้นยาวไป 83 ได้นะครับ อาจจะเป็น break 10 ได้ ต้องรออีเวนต์นะ เพราะว่า แต่ว่าก็มีแนวต้านที่ 85 นะ ให้ระวังด้วยในการรับ peak นะครับ ถ้าคุณเล่นเทคนิคทีนี้ มีประเด็นว่ารัสเซียไม่ส่งน้ำมันเบนซินออกมาก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็รอดูว่าเดี๋ยว OPEC นะครับว่าจะยังไงต่อไป OPEC ก็มีการลด การผลิตอะไรพวกนี้ด้วย แต่ว่าข่าวมันยังไม่ได้เอฟเฟกมาก เพราะว่าเรามีข่าวสงครามเข้ามานั่นเองนะครับ ทีนี้สัปดาห์แล้วมีเรื่องเรื่องหนึ่งน่าสนใจคือข่าวของตัว Bitcoin นะครับ เมื่อกี้ผมเปิดกราฟ เดี๋ยวขอหาก่อนเนาะอยู่ไหนเนาะโอเคเจอละ กราฟบิตคอยนะครับ สัปดาห์แล้วทำ high มา แต่ว่าถ้าเราสังเกตแล้วเนี่ยทรงกราฟมันเสียไปเรียบร้อยครับบิตคอยเนี่ยมันขึ้นโดย technical trade ล้วนๆเลยนะครับ ตอนนี้ราคามันปรับตัวลงมา ถ้าหลุดตรงนี้ นะครับ มาเจอกันที่58,000ตรงนี้เลยนะครับ น่าจะปรับตัวลง ซึ่งกราฟ week มันน่ากลัวแล้วนะ เห็นไหม กราฟ week มันทำทรงแล้วมันไม่ค่อยดีแล้วนะ ถ้าเป็นเทรดเทคนิคให้ระวังไว้ด้วยนะครับ ส่วน Japanese yen นะครับ ที่ผมมองว่า อาจจะมีการมีเล่น story ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ ถ้าคุณเทรดเยนนะครับเบรกเส้นนี้นะครับ ถ้าคุณติด position sell อยู่ให้ cut นะครับ ถ้าเบรกแล้วยืนได้นะให้ cut นะครับ อย่าสู้ เพราะว่าเราไม่เห็นแนวต้านข้างบนเลย มันอาจจะกระชากได้ ส่วน ประเด็นตอนนี้นะครับ Japanese yen ตอนนี้เรามีประเด็นเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่ง ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ Japanese yen ที่แสดงว่าถ้ามีประเด็นปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยแถวๆนี้โซนตรงนี้น่าจะมีแรงขาย sell ทีหนึ่งอาจจะปรับตัวลงมา test ข้างล่างได้ 142 ลองตีกราฟตามดูนะครับ โซนนี้เป็นโซนแข็งอยู่นะครับ อาจจะใช้ได้นะครับผม เมื่อกี้เราพูดถึงเยนนะครับ พูดถึงบิตคอยไปแล้ว พูดถึงดอลลาร์ไปแล้ว พูดถึงตัวราคาน้ำมันไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า อ๋อโอเคมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดเนาะ ก็เรื่องประเด็น geopolitics นะครับ ที่ผม mark เอาไว้นะครับ ก็ณเวลานี้เนาะอินเดียนะครับโมเยอะเลย อินเดียนะครับ ออกจาก อินเดียออกจากกลุ่มประเทศบริกแล้วนะครับ น่าจะมีประเด็นนะครับน่าจะผลประโยชน์อะไรต่างๆนะครับตอนแรกก็อินเดียก็จะเข้ามาอยู่ในกลุ่มบริกนะครับโอเค แล้วก็ประเด็นที่บิตคอยขึ้นสัปดาห์ที่แล้วนะ ก็มีเรื่องหนึ่งก็คือตัว FCA นะครับ กับหน่วยงานของอังกฤษเนี่ย ประกาศรับรองให้สามารถเปิดตัว เปิดตัวเทรดนะครับ ซื้อขายได้นะครับ ก็มันเป็นประเด็นเชิงบวกนะครับ ก็ทำให้ตัว Bitcoin เนี่ยมันมีvolume ซื้อเข้ามาด้วยนะครับ ผ่าน ETF อะไรต่างๆเข้ามาเนาะ ก็แต่สัปดาห์ที่แล้วก็ปิดตลาดนะครับ ก็ราคาปรับตัวลงก็ให้ระวังกันด้วยสำหรับเทรดเทคนิคนะครับ น่าจะเป็นแรงขายนะมากกว่าสำหรับคนที่ติดดอยมาแล้ว หรือว่าสำหรับคนที่เทรดสั้นนะครับ เพราะไม่น่าจะมีใครกล้าจะ ถือกัน hold long เนี่ยถือ buy กันยาวไปอีกเนาะ แล้วตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูสัปดาห์หน้าดีกว่านะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทิ้งประเด็นไว้ที่ประเด็นเชิงบวกของสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวผมสรุปกราฟให้อีกทีนะเนี่ยครับ ราคาพันธบัตรมันปรับตัวลงนะครับ ซึ่ง ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ย ราคาพันธบัตรช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนเนี่ยมันปิดตลาดเนี่ย ราคาพันธบัตรมันปรับตัวนะครับ ซึ่งตลาดหุ้นมันไม่ได้ปรับตามนะครับ พันธบัตรเนี่ยมันปรับตัวลงแต่ว่าตลาดหุ้นมันยังคงขึ้นต่อนะครับ ช่วงปิดตลาดสัปดาห์ก่อนนู้นที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกามันประกาศมาดี แต่ว่าณสัปดาห์นี้นะครับ ตลาดหุ้นมันเริ่ม react แล้วนะครับเนี่ยครับดัชนีตลาดหุ้น เปิดให้ดูนะครับเห็นไหมครับ แนวโน้มมันเป็นแนวโน้มขาลง ซึ่งเรามองกันว่า ตัวตอนนี้สัญญาณเทคนิคเทรดนะครับสำหรับคนที่เทรดเทคนิคตอนนี้มันเกิดสัญญาณ divergence ที่ชัดเจนแล้วนะครับ คือราคานะครับทำ high แต่ indicator ไม่ทำ high นะครับ ซึ่งผมรอดูว่าเนี่ยถ้าหลุด ตอนแรกเรารอดูว่าหลุดตรงนี้ไหมไม่ยอมหลุดนะ ก็ขึ้นมาอีกที test ตรงนี้นะครับ ถ้าหลุด โซนหลุด low เก่านี้ได้นะครับ ก็น่าจะเจอกันข้างล่างนี้เลย สีแดงที่เรา ตีไว้นะ ตอนนี้ก็เป็นโซนเทรดแถวๆนี้ก่อนนะครับ ก็ยังใช้แผนเดิมได้อยู่ นะฮะ สามารถดูกราฟได้ส่วน NASDAQ 100นะครับ ก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับนี่เราตีนี่คือแผนเทรดของสัปดาห์ที่แล้วนะ เราจะเห็นว่าสัญญาณเทคนิคมันฟ้องมาก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาเริ่มย่อแล้วถ้าไม่มีประเด็นเชิงบวกหรือสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้ามันจะมีการประชุม FOMC นะครับของสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อง ประกาศตัวเลขของสัปดาห์หน้าเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูที มีประกาศตัวเลข FOMC เนี่ยซึ่งถ้า ไบเดน พาเวลเนี่ยไม่พูด ถึงประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ว่าจะปรับลดหรือว่าให้แนวโน้มเนี่ยหรือว่ายังกังวลเรื่องเงินเฟ้ออยู่เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะ ปรับตัวลงได้สำหรับดัชนีนะ NASDAQ นะครับ เพราะว่าสัญญาณมันมาแล้วนะครับ สัญญาณขาย ครับส่วน S&P 500 ก็เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยครับเรา mark up ราคาไว้นะครับ สามารถดูเลเวลราคาได้ในนี้ได้ตอนนี้ เนี่ยตรงนี้มันมี low อยู่ตรงนี้อยู่ครับ เราใช้เส้นนี้เป็น low เก่า 57,000 5070 เป็น low เก่านะครับ ถ้าทำ low กว่านี้ก็ สัญญาณเป็นสัญญาณ sell นะครับ รอดูก่อน เพราะว่าตอนนี้ เหมือนกับว่าตัวเทรดเทคนิคเนี่ยตัวนี้มันใช้กรอบของเส้น moving average เนี่ยเป็นกรอบฉะนั้นถ้าทำ low ต่ำกว่าตรงนี้อาจจะเป็นแรงขายได้ ผมว่าน่าจะปรับตัวลงวันที่มีผลการประชุม FOMC แล้วก็กังวลเรื่อง การ ที่เฟดเนี่ยยังกังวลเรื่องตัวเลขเงินเฟ้อที่มันยังไม่ปรับตัวลงครับ ถ้าสังเกตตัวเลขเงินเฟ้อน้ำมันมันเป็นปัจจัยต้นทุนการผลิตทุกอย่างแต่น้ำมันมันยังปรับตัวเป็นแทนแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แล้วก็สงครามยังมีอยู่งั้นการที่ตัวเลขเงินเฟ้อมันจะลงมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ตอบรับกับตัว ราคาพันธบัตรด้วยที่ไหลลงนะครับตอน correlation มันชัดสัปดาห์หน้าน่าจะมีประเด็นสำคัญ ประเด็นของตัวดอลลาร์สหรัฐที่ตัวไดตลาดนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงสรุปประเด็นสัปดาห์ที่แล้วแล้วเดี๋ยวเราดูตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ ในสัปดาห์ต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนเนาะ ขออนุญาต เปิดนิดนึงนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อกี้ผมเผลอปิดไป เปิดกลับมาอันนี้สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เมื่อกี้เราสรุปไปเราดูตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะ สัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ ผมเปิดตัวเลขกล่องส้มไว้ด้วยนะครับ วันจันทร์มีประกาศตัวเลขของจีนนะครับ ผมว่าวันจันทร์น่าจะ sideway หรือว่าน่าจะเล่นตามแนวรับแนวต้านกรอบเศรษใกล้ๆมากกว่านะครับ ตัวเลข สัปดาห์หน้านะครับ เรามีตัวเลขสำคัญคือเดี๋ยวผมอนุญาตเช็คนิดหนึ่งมีประกาศอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาของญี่ปุ่นของอังกฤษและของสวิตฟรังก์4ประเทศนะ ผมมองว่าคงอัตราดอกเบี้ยหมดนะครับ ส่วนประเทศญี่ปุ่นผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะได้หรือเปล่าแต่ถ้าได้นะครับ ระวังไว้ด้วย เพราะว่าถ้าได้เนี่ยจะกระชากเยนจะแข็งเหมือนที่เมื่อกี้ผมเปิดกราฟให้ดูนะครับ โอเคเนี่ยเยนจะกระชากเลยนะครับ วันจันทร์อาจจะกระชากขึ้นไปแถวเนเทสแล้วเยนตกมาให้ระวังด้วยถ้าเทรดเยนนะครับ รอดูข่าวก่อนดีกว่านะครับ เล่นหลังประกาศดีกว่า เล่นทิศทางหลังให้มันมีประกาศให้เราชัวร์ดีกว่านะครับ ทีนี้ นะครับ ก็วันศุกร์เดี๋ยวผมเปิดตัว อันนี้ไปที่โอเควันศุกร์นะครับ มี Powell Speak เนี่ยครับตัวที่ได้ตลาดน่าจะเป็นช่วง คืนวันพุธข้ามมาวันพฤหัสนะครับเป็น FOMC นะครับการประกาศ นโยบายทางเศรษฐกิจของ Fed Federal Reserve ของสหรัฐอเมริกานะครับก็จะได้ตลาดก็รอดูว่าทางเฟดมองยังไงแล้วแต่ผมมองว่าเขายัง คงติดชึ่งกันอยู่นะคิดว่า ความเห็นจะชัดเจนก็ต่อเมื่อช่วงกลางปีผมคิดว่าเขาน่าจะดูตัวเลขเงินเฟ้อเป็นหลักมากกว่าตัวเลขเงินเฟ้อยังไม่สะท้อนอะไรมากเขาคงยังไม่ action อะไร จากที่เห็นที่เขาทำงานมานะ ส่วน วันศุกร์นะครับเรามาดูว่าพาวเวลจะพูดยังไงนะครับตัวใดตลาดน่าจะเป็น ช่วงวันอังคารกับวันศุกร์นอกนั้นจะเป็นตัวเลข PMI ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับในสัปดาห์หน้า เนี่ยครับ PMI Fed Manufacturing ก็เรามาดูตัวเลขเงินเฟ้อเนาะ PMI ก็ดูว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่าถ้า PMI มันเริ่มมีสัญญาณดีขึ้นก็สัญญาณการผลิตมันก็จะมานะครับ ส่วนใหญ่เราก็ดูแต่ว่าณช่วงเวลานี้เนี่ยถ้าตลาดที่เราดูเราจะดูตัวเลขFed Fund Rate นะครับตัวเลข ดู FOMC ดูว่าเขาจะให้ความเห็นในการปรับขึ้นอัตราในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยยังไงสำหรับสหรัฐอเมริกานะซึ่งมันจะสะท้อนให้กับหลายๆประเทศที่เขาจะ action ตามด้วย นะครับและทีนี้ ตัวเลขอีกสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือUnemployment claim นะครับซึ่งครั้งที่แล้วมา209ใช่ป่ะ ก็ถ้าตัวเลขมันปรับเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเป็นมันก็จะกดดอลลาร์ให้มันอ่อนลงหน่อยได้อีกนะครับแต่ประเด็นนี้ก็ดูก่อนว่าตัวเลขมันจะเท่าเดิมเท่าครั้งก่อนเนี่ยเข้าเท่าสัปดาห์นี้หรือเปล่าหรือลดลงอีก ถ้าลดลงอีกดอลลาร์ก็จะแข็งเข้าไปอีก story มันก็จะดีเข้าไปอีกนะครับจะเห็นว่าดอลลาร์ตอนนี้นะครับ สัปดาห์ก่อนนู้นนะครับประกาศ Nonfarm ตัวเลขออกมาดีใช่ไหมนี่สัปดาห์ที่แล้วก็ peak แต่ว่าวันศุกร์ที่แล้วตัวเลขมันย่อฉะนั้น แนวต้านของดอลลาร์เนี่ยมันอยู่ที่103นะครับตอนนี้ trend line ที่เราตีไว้เนาะ เห็นไหมเนี่ยจุดนั้นพบเราอยู่ตรงนี้ถ้าเบรกตรงนี้ได้ก็เจอกันที่104ตรงนี้ได้นะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวสรุปให้อีกทีหนึ่งตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์หน้านะครับมี ประกาศนะครับอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาของญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษแล้วก็สวิตฟังเนาะถ้าคนที่เทรดเป็นคู่ major rate แต่ผมแนะนำให้ดูเป็น dollar index ดีกว่านะครับดูมันจะไม่เหนื่อยนะครับดูเป็นฝั่งๆไปดีกว่าแล้วก็มี speaker ก็คือ มี เจอโรมพาวเวลออกมาพูดเมื่อวันศุกร์นะครับให้รอดูว่ามันจะได้ตลาดนะครับ ทีนี้ จริงๆแล้ววันอื่นก็สำคัญเนาะวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสมีประกาศ Service PMI แล้วก็ ของ เดี๋ยวไปให้ดูดีกว่านะครับวันพฤหัสนะครับมีประกาศ เนี่ยครับตัวเลขเพียบนะครับ เนี่ยเยอรมัน manufacturing นะครับน่าจะประมาณใกล้ๆค่าเนี่ยนะผมมองว่า ตัวเลข PMI ส่วนใหญ่ถ้ามาเลย 50 sentiment มันจะดี แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าต่ำกว่า 50 เนี่ย sentiment จะไม่ดีนะครับฉะนั้นถ้าจะดูของยูโรโซนที่ดูของเยอรมันประกอบด้วย ถ้าเยอรมันดียูโรโซนก็จะดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไม่มีอะไรกันแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโมเมนตัมภาพรวมของกราฟดีกว่าเนาะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย กราฟอ่ะมันจะเป็นอย่างไรต่อเนาะ ทีนี้นะครับ อันนี้คือแผนที่เราประเมินกันไว้ซึ่งมันยังใช้ได้อยู่นะครับ เนี่ยในกรอบเทรดเห็นไหม เราใช้กรอบเทรดกรอบเทรดเดียวใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาต fine tune นิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับปรับนิดนึงพอ ปรับให้สวยๆนะครับหมายความว่า กราฟมันขึ้นมาติด เราเอาจุดที่มันสัมผัสบ่อยที่สุดแล้วเกิด action นะครับ ทีนี้กราฟมันขึ้นมาติดแล้วย่อเนี่ยแสดงว่ากรอบ แนวรับตรงนี้มีนัยสำคัญนะครับ ทีนี้ผมให้ความสำคัญกับกรอบ แนวต้านนะครับ กรอบแนวรับนี้ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วกันเนาะ ปึ๊บ ทีนี้กรอบตรงนี้มีนัยสำคัญนะครับซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าวันประชุมอ่ะถ้าตลาดมันวิ่งนะครับจุดเทรดที่เสี่ยงน้อยสุดคือแถวนี้กับแถวนี้เท่านั้นนะฮะคุณรอหา time frame เล็กๆ แล้วหาจังหวะเข้าแถวแถวโซนตรงนี้ดีกว่า ถ้าราคามันสวิงนะครับ ลองหาจุดนี้น่าสนใจนะครับมามันไม่ควรหลุด มันเป็นกรอบเทรดของสัปดาห์หน้าไปแล้วนะครับ หรือว่าใครจะตีกรอบตี trend line ตีอะไรพวกนี้ไปก็เนี่ยเป็นกรอบเทรดอีกทีนึง อันนี้เราสเกลดูกรอบเทรด ใหญ่ๆก่อนเนาะ ส่วนคนที่เทรดกรอบสั้นกรอบเล็กเราลองไปดูแนวรับต้านกรอบสั้นกรอบเล็กอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าย่อไปคุณจะเจอแนวกรอบ ของราคาตรงนี้อีกทีเนาะ เดี๋ยวเราดูภาพใหญ่ก่อนว่าเวลาสัปดาห์หน้าเวลากราฟมันจะวิ่งมันวิ่งในกรอบยังไงได้บ้าง ถ้าเกิดการสวิงของแรงๆนะมองว่าก็อาจจะใช้เส้นเหลืองนี้นะครับ ผมตีเป็นกราฟ อันนี้เป็น dollar index นะ ก็น่าจะวิ่งประมาณ อย่างนี้นะครับ ใช้เส้น Bollinger Band ล่างเป็นตัวกรอบก็ได้นะครับ ก็น่าจะแกว่ง sideway ก่อนนะช่วงต้นสัปดาห์ ซึ่งกลางสัปดาห์นะครับ ช่วงวันพุธข้ามไปวันพฤหัสเรามีผลการประชุม FOMC ซึ่งเราจะต้องดูว่าเฟดจะประกาศยังไงนั้นกราฟอาจจะได้สับไปสับมาได้ ส่วนราคาทองคำนะครับ แล้วก็มีผลนะครับ เราจะเห็นว่าที่ผมไม่เอาพันธบัตรขึ้นมาพูด เพราะว่ามันชัดแล้วว่ามันไหลนะครับ ทีนี้กราฟมันจะไหลไม่ไหลอีกทีเนี่ยต้องรอดูว่า FOMC ประกาศยังไงนะครับ แล้วก็ดูspeaker ของพาวเวลทีนี้กราฟราคาทองคำนะครับ เรามาดูเทคนิคก่อนวันนี้ผมยก ตัวดอลลาร์ขึ้นมานำนะครับ เพราะว่ากราฟอื่นมันชัดแล้วนะครับ ว่ามันไหลตัวดัชนีก็ไหลนะครับ ที่เมื่อกี้ตอนต้นเราพูดไปแล้วนะครับ กราฟ day นะครับนะครับ ตรงนี้เกิดสัญญาณจุดกลับตัวแล้ว นะครับ มี3แท่งนะครับ เป็นจุดกลับตัวแล้วก็แนวโน้มราคามาที่ แต่เรามีแนวรับ สำคัญอยู่ตรงนี้1จุดใช่ป่ะแต่ว่าที่สำคัญคือ2144นะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญ ถ้าหลุดลงมาเจอกันโซนล่างนะครับ20 2 210 2,100 ได้นะครับ2144มา 2,100 แต่ถ้าไม่หลุดก็มีเป็น sentiment เชิงบวกอะไรต่างๆมานะครับ แล้วก็ใช้ high เก่าเป็นแนวรับอาจจะดีดขึ้นไปได้นะครับ เพราะทองตอนนี้มันกำลัง test นี่ผมเปิด week ให้ดูจะเห็นว่า เส้นสีม่วงที่ผมทำไว้จะเห็นว่าทรงกราฟมันเป็นทรงแนวโน้มนะครับ มันไม่มีแนวต้านข้างบนนะครับ อันนี้คือเส้นที่ผมวัดจาก Fibo ขึ้นมาเนี่ยฟิโบนัชชีนะ ตรงนี้คืออีกแนวรับหนึ่งที่ใช้เส้น Fibo รับก็ 2,003 เลยนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ขึ้นไปได้เจอกันข้างบนมี 2,003 ก่อน นะครับ แต่ถ้าตรงนี้เอาอยู่นะครับ ก็ข้างบนแต่ถ้าไม่ก็ย่อลงมาข้างล่างต่อนะครับ เนี่ยย่อลงมาตามเส้นกรอบแนวรับนะครับ 2143 2111 1 แล้วก็ 27 2074 มี 3 โซนนะครับ แนวรับข้างล่างนี้นะครับ ราคาทองคำมีแนวโน้มจะปรับตัวลงสูงมากนะครับ จากกราฟเทคนิคแล้วก็จากแนวโน้มที่ ตัวครั้งที่แล้วเนี่ยตัวทางพาเวลอะให้ความสำคัญกับตัวเลขเงินเฟ้อนะครับเขาบอกว่าเขาจับตาตัวเลขเงินเฟ้อว่าจะลงไม่ลงครับแต่ตัวเลขเงินเฟ้อมันยังไม่ถึง 2% เฟดก็ยังไม่อยากปรับลดอัตราดอกเบี้ยงั้น ตอนนี้เงินเฟ้อขึ้นนะครับว่าไม่มีทางเห็นไหมครับ ทีนี้ผมกลับมาที่ราคาน้ำมันครับเราดูกราฟเทคนิคไปกับตัว fundamental ด้วยเห็นไหมครับกราฟน้ำมันเนี่ย แนวโน้มมันปรับตัวขึ้นตลอดเลย เปิดกราฟ week ให้ดูด้วยเห็นปะ เนี่ยกราฟน้ำมันก็ sideway ปรับตัวขึ้นทีนี้ตรงนี้มีโอกาสจะ break เอาขึ้นไป test ข้างบนนะครับ ถ้ามีประเด็นสำคัญเช่นการลดกำลังการผลิตหรือการประกาศ action ของทาง รัสเซียหรือของทางกลุ่มโอเปกอะไรต่างๆนะครับ ผมก็รอดูข่าวอยู่นะครับเราก็ไม่สามารถเดาใจผู้บริหารทางโอเปกได้นะว่าเขาจะเล่น action ยังไงต่อนะครับกราฟขึ้นไปรอแล้วพักตัวด้วยนะครับ ก็อาจจะขึ้นไป test ตรงนี้แล้ว sideway แล้วก็อาจจะย่อได้นะครับรอดูราคาน้ำมันนะกรอบนี้เป็นกรอบ sell นะ83 กับ 85 นะครับ เป็นแนวต้าน ต่อไปนะครับ ส่วน 79 นะครับ เป็นแนวรับนะครับ 79 กับประมาณ 78 79 78 เป็นแนวรับนะครับ ตรงนี้อยู่ตรงกลางนะรอก่อนนะครับสำหรับราคาน้ำมัน ทีนี้ราคาน้ำมันมันมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สิ่งที่ผมเห็นอย่างหนึ่งนะ ผมอนุญาตเปิดให้ดูนะ อ่ะ อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะ อันนี้เป็นกราฟ day เห็นว่าราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นมันทำให้ราคา commodity อย่างเงี้ยปรับตัวขึ้นตลอดเลย นี่ผมเปิด สรุปนะก็เนี่ยกราฟ day วันศุกร์ปรับตัวขึ้นใช่ไหมผมเปิดกราฟ week เนี่ยกราฟ week นะครับตัว commodity ปรับตัวขึ้นเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ soft commodity ต่างๆ ปรับตัวขึ้นหมดเลยนะครับ มันด้วยเห็นไหมครับ soft commodity ปรับตัวขึ้น โกโก้ราคาโกโก้ปรับตัวขึ้น peak มากนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาพูดนะผมลืมพูดไปเรื่อง geopolitics ไปนิดนึงเนาะเดี๋ยวเรามาดู เมื่อกี้เราดูอะไรไปบ้างดูราคาน้ำมันไปแล้วใช่ไหมทีนี้ผมกลับมาที่ราคาพันธบัตรนะครับผมมองว่าราคาพันธบัตรเนี่ยมันน่าจะเป็นการปรับตัวเป็นเทรนขาลงแล้วนะครับตอนนี้แนวโน้มมันเป็นปรับตัวเป็นขาลงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนี่เปิดกราฟประกอบ เปิดขึ้นมา เนี่ยครับปรับตัวลง แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้จะดีดขึ้นหรือเปล่านะอาจจะดีดขึ้นมา test แนวต้านตรงนี้ก็ได้นะ แต่ตอนนี้กราฟมันเป็นเทรนขาลงอาจจะปรับตัวขึ้นมาลงที่109แล้วค่อย rebound ได้นะครับตาม story เนาะ ทีนี้ผมเปิดกราฟเห็นไหมครับแนวโน้มมันลงครับตอนแรกขึ้นแนวรับอยู่ตรงนี้เนาะ เราสร้าง guideline ไว้หน่อยดีกว่าเรา mark up สายตาไว้ก่อนนะว่าแนวต้านนะครับอยู่ตรงนี้ แนวรับอยู่ตรงนี้ผมพูดผิด เห็นไหมว่ามันมีโอกาสลง แล้ว test อย่างนี้ได้นะครับ งั้นรอก่อนว่าตัวทาง ประกาศเขาจะประกาศเพราะว่าตรงนี้มีนัยสำคัญคือเนี่ยตรงนี้1 2ไม่ลงแต่ถ้าเอาเนี้ยเอาไม่อยู่เจอกันข้างล่างนะ107นะครับซึ่งดอลลาร์จะกระชากแรงเลยครับตอนนี้ดอลลาร์ยังวิ่งอยู่ในกรอบอยู่นะครับ เปิดให้ดูเดี๋ยวดอลลาร์ยังวิ่ง sideway ยังวิ่งไกลอยู่ในกรอบอยู่ยังไม่ขึ้นอะไรเงี้ยเห็นปะ ยังมีกรอบสำคัญอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ให้กดราคาทองคำนะอย่างก่อนหน้านี้ราคาทองคำมันขึ้นมาเพราะว่าจีนนะก็มีข่าวว่าจีนเนี่ยซื้อทองเข้าคลังเก็บตลอดเลยนะครับตลอด10 กว่า 16 เดือนเลยถ้าจำไม่ผิดในข่าวเนาะ ทีนี้เรามาดูราคาพันธบัตรที่เราผมมองว่ามันจะปรับตัวลงเห็นว่าตอนนี้ราคาตัวดัชนีนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ หรือว่า S&P 500 เนี่ยไปเป็นเทรนขาลงเหมือนที่ตอนต้นผมเปิดมาให้ดูนะครับแล้วก็มีสัญญาณเทคนิคที่ confirm แล้วด้วยนะก็มีโอกาสจะปรับตัวลงสูงมากนะครับซึ่งมันจะมีรองรับกับข่าวอสังหาต่างๆทั่วโลกนะก็เป็นประเด็นเชิงลบให้กับตัวดัชนีได้เช่นเดียวกันถ้าปรับตัวลง มันก็จะต้องมาติดแนวรับแถวๆนี้เนาะเราวางแผนไว้ก่อนนะว่าจะมองหน้าเทรดยังไงมองแนวรับแนวต้านยังไงตรงนี้เป็นแนวต้านเป็นแนวรับสำคัญ นะครับ ไม่ควรหลุดนะครับ แต่ทรงกราฟนะครับวันพฤหัสวันศุกร์มันฟ้องมาแล้วว่ามันมีแรงสัญญาณขายนะครับตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับฉะนั้นมีความเป็นได้สูงที่มันจะปรับตัวลงส่วน VIX ก็เช่นเดียวกันเนาะ เราไม่ได้พูดถึง VIX มานานแล้วนะครับ VIX นะครับลองตี trend line ดูเห็นไหมครับ VIX มัน เคลื่อนไหวเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะแต่ว่ามันยังไม่ทำกรอบใช่ปะ จริง VIX มันมีกรอบอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าตัวเทรนละตัว trend line มันใช้ตรงนี้ เห็นไหมครับถ้าเบรกก็ขึ้นไปเจอตรงนี้ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็สรุปไปแล้วนะเรื่องกราฟนะครับ เรื่องประเด็นสัปดาห์ก่อนแล้วก็ประเด็นสำคัญที่ผมพอดี ไม่ทันได้พูดถึงนะครับลืมพูดถึงไปก็คือตัว geopolitics นะในช่วงแรก geopolitics เนี่ยตอนนี้กลุ่มฮูตีนะครับ ก็ในทะเลแดงนะก็มีอาวุธ hypersonic นะเปิดขายดู ครับ เนี่ยของเยเมนเนี่ยครับมี อาวุธที่ได้ support มานั้นแสดงว่าในทะเลแดงเนี่ยที่เขารบกันกับอเมริกาแล้วก็อังกฤษเนี่ยอเมริกากับอังกฤษจะทำอะไรกลุ่มฮูตีไม่ได้นะของเยเมนนะครับ ดังนั้นประเด็นสงครามใน ทะเลแดงหรือว่าที่เกิดจากฮามาสเนี่ยมันก็จะขยายวงไปตรงพื้นที่แทนทะเลแดงไปเรื่อยๆนะครับ ก็รอดูก่อนว่ายังไงต่อ ซึ่งตอนนี้อิสราเอลไม่ฟังคำของ นานาชาติหรือว่าไบเดนนะที่จะบอกว่าไม่ อยากจะให้หยุดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาก็เขาก็จะโจมตีเรา ในกาซาต่อไปนะครับ ก็เราจะเห็นว่า ข่าวนะครับ เราชินชาข่าวสงคราม ไปแล้วนะครับ เห็นว่าที่ผมเน้นเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจกับ เฟดกับพาวเวลมากกว่า เพราะว่าตอนนี้ตลาดเริ่มหันมามองประเด็นเรื่องการประกาศตัวเลขมากกว่าสงครามแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องติดตามต่อไปว่ามันจะ มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลาดหรือเปล่านะครับ ถ้ามีใครประกาศอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ มีข่าวอย่างหนึ่งก็คือสวีเดนกลับมาเป็น ได้เข้ามาเป็นสมาชิกนาโตอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็รัสเซียขู่ตอบโต้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง ปูตินก็ออกมาบอกว่าพร้อมที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ต่อสู้กันนะ ก็เหมือนเป็นการถามทางว่าพร้อมจะสู้กันหรือเปล่าเนาะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็มีข่าวหนึ่งนะครับ ก็คือ มีข่าวว่าทางอเมริกาจะ นำเงินที่ยึดจากรัสเซีย นะครับ มาสนับสนุนให้ทางยูเครนนะครับ ซึ่งทางรัสเซียก็ไม่น่าจะยอมนะครับ ก็เป็นเรื่องประเด็น conflict นะครับ ทาง geopolitics นะครับที่ออกมา แต่เราก็ยังไม่รู้นะว่าทางผู้บริหารของแต่ละประเทศเขา จะตัดสินใจอย่างไรต่อไปเนาะ นี้ก็ ประเด็นที่เราจะอัปเดตนะครับ ก็น่าจะจบแต่เพียงนี้สำหรับวันที่ 17 มีนาคมนี้เนาะ ก็มีทั้งข่าวนะครับ มีประเด็นสำคัญ มีตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มของกราฟ สัปดาห์หน้าน่าจะเล่นประเด็นเรื่อง เงินเฟ้อนะครับ ถ้าเราไม่มีข่าวอะไรที่ส่งผลกับตัวเลขเงินเฟ้อผมคิดว่าราคาน้ำมันอาจจะปรับตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ สัปดาห์หน้าน่าจะเป็น positive กับดอลลาร์ ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะ เพราะว่าทางเฟดยังไม่น่าจะกล้า action อะไร เพราะดูจาก ข่าวดูจากแล้วเฟดส่วนใหญ่พูดแล้วทำนะครับ มันก็สามารถฟังจากเฟดได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ครับก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีในการลงทุนนะครับผม สวัสดีครับ